นี่คือคำเตือนถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
เนี่ยผมว่า simple สุดละ ดาวกับ star เขาเรียกว่าอะไรซิมเขาเรียกว่าอะไรแบบแบบ ปกติแบบ เรียนรู้ง่าย อ่าต้องบอกว่าเรียนรู้ง่าย basic fam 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 เนี่ยเริ่มยาก fam เนี่ยเริ่มยากละ ไปซัมเริ่มยากละเออ ถือว่าแบบ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไอ้นี่เยือนอะเป็น ถือว่าเป็นกะสมมุติไปเยือนอะคือเยือนจริงๆอะคือเยือนแบบไม่รู้อะไรเลยอะต้องพูดเงี้ย เป็นกะถ้าสมมติไปแข่งแบบเยือนอะคือเยือนจริงๆนะ เยือนแบบว่าเสียเปรียบแบบไม่เป็น เริ่มจากไม่เป็นเลยจริงๆเออในแนวนี้ อ่ามันมันก็สนุกเขาเรียกว่ามันมันก็คนละแบบครับมันสนุกกันคนละแบบครับ ผมว่าเขาจุดประสงค์เขาก็เพื่อให้มันคนละแบบเนี่ยแหละครับจุดประสงค์การแข่งขันน่ะ
ใช่
ผมเซ็งมากเลยกับการเห็นมันหมุนติ้วติ้วติ้วแล้วแล้วมันก็ชนล้มอยู่นั่นอ่ะ
<laughs> กูไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเราต้องล้ม
เออ แบบก็ไม่ได้ทำอะไรผิดแปลกนะแต่อยู่ดีๆมันก็รถมันก็หมุนมาชนอะ
เอ้ยเองได้เข้ารัดไปดูยังว่าบ้านเราเบิ่มยัง
บะข้างบนอ่ะยังไม่บึ้มแต่ข้างล่างไม่ได้ดูอ่ะผมเข้าไปปุ๊บข้างบนปลอดภัยหมดแต่ว่าได้ยินเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวมากรอบบ้าน
แล้วกูต่อหมอข้างล่างไง
เหรอเออผมก็ผมก็กดออกเลยผมขี้เกียจวิ่งไปดูข้างล่างอ่ะขี้เกียจ
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อแบบวิ่งลงไปปุ๊บเดี๋ยวมันสังเกตเห็นเดี๋ยวมันมาบ้านบนต่อ
เออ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 
เนี่ยเนี่ยพี่อยากได้คนเนี้ยเข้าแก๊ง โจลินอ่ะ
จานเปรี้ยวจาน
การ
มันน้องพี่แต่ว่ามันยังต้อง
เปรี้ยว
มา
ให้มันเลิกเล่นประเทศนู้นก่อนอ่ะ
ใครครับเนี่ย
เล่นในอยู่ครับ
มา มาสมัครเข้าแก๊งครับ
แต่แต่
ผมผมชื่อไม้เอกครับ
เคส
ตอนนี้มีบู
ชื่ออะไรครับ
เลดี้
มีบูปิน
อะไรล่ะ
มีเอ้ยมีบูปินไม้ตีไม้ยังไม่ติด
ไว้ก่อนเลยไม่เอกเดี๋ยวไว้ก่อนเลย
อ้าวชื่อ
สวัสดีครั
ชื่อไม้เอก
บสวัสดีครับ
สวัสดีนอนนอนมีอะไรจะให้พี่หรือเปล่า
พี่ไล่ให้ไปตี ปากฉลามอยู่
เนี่ย
นอน
เขาไม่รู้
มี
ไม่ใช่
ไง
ครับเออ
ไม้เอกตรงไหน
เออรอรอแป๊บ
อุ้ยพี่นิวเอ้ย
รอแป๊บนะรอแป๊บนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็ม
พี่
มันให้ยังไงนะ มันให้ยังไงอะแฟชั่นอะ มันต้องยังไงนะ อันนี้เหรอ ยังไงนะ หนึ่ง สามสี่
อยู่ไอทาวครับกำลังจะออกครับกำลังจะออก
โอเคครับ เล่นนี่เลย
เอ้ยวันนี้ร้านหรือเปล่า
นะคะ
คิดว่าน่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปอ่านหนังสือก่อน
เออเออรีบไปอ่านเลย
โอเค เจ๊ฮะอ่านหนังสือแล้ว
แล้วมันให้ยังไงอ่ะ
โหหนุ่มหล่อทั้งคู่ไม่ได้เห็นไม่ได้ไม่ได้ยืนนี้นานแล้วนะ
เอ้ยจะให้จะให้แฟชั่นมันมันให้ยังไงอ่ะ
ก็กิฟต์กดคำว่าแฟชั่นอ่ะมีบัตรในตัวยังอะ
อ่ะอ๋อมีบัตรในตัวแล้วกิฟต์ได้เลยเหรอ
ใช่กิฟต์ได้เลย แล้วก็ใส่ ปุ๊บแล้วก็เลข
เลขอะไรครับ
สองสองเจ็ดห้า
แม่แม่แม่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ปะโถ
เรียวต้องใช้หรือเปล่าเรียวจะต้องมี อันนี้หรือเปล่า
ไม่ไม่ได้ใช้เลย อันนี้
อุ้ยน่ารัก
อันนี้
หูเยอะไปหรือเปล่าเลี้ยว
เอาไปเลยครับ จริงๆมีของขวัญพิเศษนะ แบบจะเรียกรวมน้องๆใหม่ให้สนใจไหม
อุ้ยเสียเวลาน้องหรือเปล่า
ขอถ้าเกิดถ้าเกิดสนใจมันก็มาได้เท่านั้นแหละ สนใจไหมล่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ได้ นะรอได้
โอเคได้
ขอโทษครับ
เรียกทุกคนเลยป่ะอาจารย์
เลี้ยวพี่เลี้ยวรีบ
หรอครับพี่
เรียกเลยอะไรนะว่าไง
เลดเลดเลดขุดโคตร
ลืมลืมไม่เข้าพี่ผมต้องเอาเข้าไปให้
ไปขุดมาร้อยอันอ่ะ
ใช่เหรอ
เกือบแปดล้านอ่ะ
มันได้ข้าวด้วย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยให้แป๊บนึงมารวมแรงก่อนมา
ได้ได้พี่
ฮะ มีอะไรอ่ะ
ไอไอเรียกรวมแรงเรียกรวมแรงหมดเลย
ยิ่งใหญ่อะ
มีอะไรอย่างอ่ะ จะไปกินข้าวเนี่ย
เดี๋ยวเพิ่งไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ว่าแหละ จะบอกนะที่แม่แคปอะ
พี่งานทึมเหรอ
ฮึมฮึมฮึมจัดเลยที่มาตามใครได้ตามเลยตอนนี้
ได้พี่ได้ กี่ใบอะพี่ขั้นต่ำอะ
แสน
พอเหรอ
ใช่อะอะไรนะ
ขี้เกียจเดาเฉลยไปเลย กำลังเรียกกองทัพมา กองทัพชายหนุ่ม ผู้เด็กเด็กหน่อย พอแล้ว
มันจะดูยิ่งใหญ่ไปหรือเปล่า งานใหญ่มากเลยเหรอวี
นี่
จัดแถวรอเลยจัดแถวรอเลย
โดนแทงด้วย
แถวตอนเล็กตอนตื้นตอนอะไรอะ
ตามตามกลุ่มเลยตามกลุ่มเลยตามกลุ่มเลย
กลุ่ม
ตามบ้านใช่ไหมพี่
ตามบ้านเลยตามบ้านเลย
แล้วแถวอยู่ไหนแถวเนี่ย
เนี่ยหันหน้าไปทาง
มาเลยมารวม
หน้า
เออ
จะได้อยู่นู้น
เนี่ยมันเนี่ยรวมรวมกันข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยนะ
เออเออ
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยไวๆหน่อยดีเสียหน้าแล้วเนี่ย
ใช่ปะวะ
ต่อแถวตามบ้านต่อแถวตาม
เออมารวม
ตามบ้าน
เออมารวมต่อแถวแรกข้างหน้าเรียกข้างหน้าเลย
รู้แล้วรู้แล้วหัวฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
บ้านเรานี่มันเหลือหัวฟ้า
รถมาข้างล่าง
ได้ขาวขนม
ไอ้โอ้ช้านะเนี่ยช้านะจริงๆต้องครบแล้วเนี่ย
ช้ามากห้านาทีไม่มา
โอ้โห
อุตส่าห์ออกวอร์โซนมาเลยนะพี่
ทำไมออกอ่ะไม่มีเวลา
เออแค่วอร์โซนเองน้องค่อยกลับไปใหม่
นี่เพื่อนตายหมดแล้วเนี่ยตอนนี้
โดนเหรอพี่
เลยเขาน่าจะฟาร์มอยู่แล้ว
อะไรกันอ่ะ
อยู่ที่ไกลๆอะ
กันไม่มีเวลา
ที่เขาฟาร์ม
นุนต่อแถว
กูกูก็ฟาร์ม
อะไรอ่ะ
ต่อแถว
หาบ้านอยู่เลย
สองเอ็มไงครับ
แล้วหนึ่งหลัง
ทำไมอ่ะพี่นิวเอ๊ะ
ฮะ
อะไร
พี่
อะไร
ใครคือนิว
เรียกใครครับเนี่ยเรียกใครครับเนี่ย
เมื่อกี้ใครครับชื่ออะไรครับ
พี่
เมื่อกี้ชื่อใครครับ
ลืม
คนเขาเยอะแหละ
พี่คีแจกตะแจกตังค์เหรอ
แค่คนละล้าน
เจอลินทำไง
ว้าว
พี่เรียกป้าวะ
เรียนอยู่ปะ
เจอคนเรียกป้า
อะไรเนี่ยถ้าได้จริงแทนคงจะติดเต้นลง ติ๊กต็อก
เรียก
เรียนอยู่ปะ
ใช่หรือเปล่าแทน
ไปไปบีบีบี
เนี่ยไอ้เคียแยกไม่ออกเลยแมรี่
แมรี่ เค เอส ครับ
เดี๋ยวทำเสียงดุกว่านี้ดิแมรี่
แยกไม่ออกเลย
แมรี่ เค เอส ครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวพูดดิสวัสดีครับ
ข้างหลัง
สวัสดีครับ
นะ
โอ้ไว้ก่อนเลยเสียงงี้
ยังไงก็
ที่ตะกัวขี่รถโลมาเลย
ไม่โหดตรงไหน
ฟาร์มอยู่
สวัสดีครับ
หาความแตกต่างไม่เจอ
รวมไว้รวมไว้รวมไว้จริงๆตังกงตังกวยเก้าเก้าสิบอะไรน่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรแต่แต่ไม่เป็นไรรวมรวมไว้กัน
คืออะไร
เลยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
คืออะไรอยู่ในแก๊งไม่มีประโยชน์คืออะไรไหนไหนพูดให้มันชัดๆ
อ๋ออ๋อไม่มีอะไร
ตีบัตรออกดีกว่าป่ะ
เออเฮ้ยอยู่ช่วยมาตั้งเท่าไหร่บอกไม่มีประโยชน์เสียใจว่ะ
เออ
ฮะ
มันแบบมันไม่หนุ่ม
ฮะ
คือเขาจะ
แหมเองหนุ่มมากมั้ง
อะไรกูเป็นคนเรียกรวมเฉย
แป๊บนึงนะ เออประเทศจะลีก
ๆไอ้เดอะบอสลมอยู่ไหนน่ะตอนแรกกูเห็นอยู่นะขุดหินน่ะ
ของเลอะนะ
เออ
เรียกรวมทำไมน่ะ
เดอะบอสลม
เออเมื่อกี้มันยังขุดหินอยู่เลย
นี่ไงจะเรียกรวมมาแนะนำ
นึกว่ามีคนเดียวนะเนี่ยเดอะบอสลมอ่ะ
ใคร
นึกว่าสลีปคนเดียวนะเนี่ย
โอ้ฝั่งนี้ก็มี
อย่ามึงมันเป็นเดอะบอสรัดนะอย่านะ
ที่นอนตายห่า
เดอะบอสรัด
แหมตอนเฮียตอนตอนเล่นรัดนี่แบบ in-game leader เข้าสิงเต็มระบบอ่ะ ไอ้เบอร์ไหนวะ ไอ้จะจะดักใช้เป็นครั้งสุดท้ายละ เดี๋ยวไม่งั้นพอละ
เพื่อนฟาร์มกันอยู่ป่ะไอโบอะไรอย่างเงี้ยมันฟาร์มกันอยู่กูว่ามันน่าจะอยู่ในนู้นอะ
แป๊บนึงนะพี่
รอว่ามีอะไร
มันเป็นเรื่องเงินเรื่องทองผม
ฟาร์มกันอยู่มันฟาร์มกันอยู่
เออเร็ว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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใครๆก็ฟาร์มทั้งนั้นแหละ เออ
เออผมก็ฟาร์มเหมือนจะมาเลย
ให้ผมเออผมก็ฟาร์มเยอะเลยนะ
มันก็เลยไม่มาไง
เนี่ยเนี่ยพอเวลามีเรื่องเนี่ยถ้ามึงมากันไม่ครบเนี่ยกูตายละตอนนี้กูตายละ
เพื่อนโดนอุ้มแล้วนะ
เอออันนี้อันนี้กูโดนฮิวไปละตอนนี้
อุ้มไม่ได้สิบห้านาทีจะรีเมืองแล้วงั้นก็ไม่เออ
เฮ้ยอะไรนะนนท์เขาเปรียบเปย
เก้าสิบอะไปโจหัวตอนดาร์คแชทว่าแบบใครว่างมาแลนด์ไง มันก็เลยคิดว่าไอ้เหี้ย
ตอนแรก
ฟาร์มอยู่ว่างหรือเปล่า
ตอนแรกกลัวคนฟาร์มนี่แหละนะครับเขาบอกสำคัญมากก็เลยเปลี่ยน
เออถ้าพี่แบบว่าเออมีเรื่องสำคัญรวมแลนด์หน่อยอ่ะมันก็มากันแล้ว
ไปอ่านหนังสือก่อน
ใช่เขาว่าใครว่างมาแลนด์ผมก็สรุปกูต้องไปไหมเนี่ย
อ๋อนี่มึงพิมพ์ว่าใครว่างมาแลนด์เหรอเนี่ย
ก็ตอนแรกกลัวคนฟาร์มก็เลยแบบใครว่างมาแลนด์แต่ว่าสำคัญว่ะเปลี่ยนคำดีกว่า
หนูอยากไปอ่านหนังสืออยากตอมอ
ก็ไปซี่ก็ไปซี่หนุน
ก็ไปสิเออ
ใครให้อยู่เนี่ย
ก็อยากรู้ว่าเรื่อง
ไม่มีอะไร เออ
ทั้งนั้นเลย
ก็เฉลยก่อนเดี๋ยวจะได้ไปมอไปอ่านหนังสืออย่างสบายใจ
ไปเถอะไปเถอะไปไหน
เล่นมาเล่นเล่นมาเล่น
มันไม่สบายใจไงมันยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังไปเถอะไป
เออต่อให้หนนไปอ่านหนังสือหนนก็รู้อยู่ดีอ่ะทำไมหนนไม่ไปอ่าน
ไม่รู้ไม่รู้
ไอดีกำลังมานะพี่เลี้ยว
ทำเหมือนไปจุ่มช่องเลยเนาะ
พี่ตังกวย
เป็นงานใหญ่เลย
พอดี
จะแบบยิ่งใหญ่ยิ่งโตขนาดนี้
อยู่เสียงเบา
อะไรเรียกใครอีก ได้พี่ไซคีเสียงเบา เสียงเบาจัง
ฮัลโหลได้ยินไหมชัดไหม
เบาเบา
ดังขึ้นมานิดนึง
แป๊บนึงนะขอเวลาแป๊บนึงนะ
เมื่อกี้ไปอ่านหนังสือได้
กลางร่มด้วยนะครับ เดี๋ยวมีสบาย นี่เดี๋ยวมีกลางให้
นี่เลขอะไรลม นี่ยืนคนเดียวแม่งก็เต็มละ ตัวอ้วน
เหลือใคร
พ็อป
เหลือเหลือใครไหนดีมายังดีมาแล้ว เอาล่มออกเถอะแม่งบังเหรอ เออล่มแม่งบังเหรอ
ถ้าแก๊งพี่เปียกฝน
มาดูดบ้อง
ไม่สบายทำยังไงน่ะ
ไม่เดี๋ยวแนะนำเดี๋ยวแนะนำเลยบางบางคนมันมีแบบอุบิเหตุอุบิเหตุมันมันทักมาบอกแล้วมันมีอุบิเหตุแบบ ที่แบบมาไม่ถึงนะนะ บางเอออันนี้ก็คือผู้รอดชีวิตที่มาถึงอะนะตอนนี้ ได้ก็จะแนะนำว่าอันนี้คือพี่ไซคีนะครับ ทุกคน
สวัสดีค่ะได้ยินชัดไหมคะฮัลโหล
ชัดครับ
เออรู้รู้รู้จักกันไว้นะพี่ไซคีนะ
สวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The Boss เค เอส
ครับ
สวัสดีครับน้อง
The Boss The Boss รับ เค เอส นะอันนี้
สวัสดีครับน้องสวัสดีน้องทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
เลยครับ
ก็ก็คือที่ก็คือที่ให้มากันเนี่ยไม่ก็ไม่ใช่อะไรหรอกอยากแบบจะให้มาขอบคุณพี่ พี่เขาประมาณแบบอ่าเนี่ยที่เขาปิดยอดให้นะเขาเป็นคนปิดยอดให้นะเนี่ยยอดล่าสุดเนี่ยใช่
มาพวกเราสามสองหนึ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
นะครับ
ยินดียินดี
แต่ขอบคุณมันจะธรรมดาไปบ้างเอาแบบมีแบบ แบบอุตส่าห์มีแต่หนุ่มๆแบบมีแบบเสียงหล่อๆขอบคุณแบบเสียงหล่อๆไหม
บายบาย
ลงเหนือเลยลงเหนือเลยลงเหนือ
บายบายบาย
แบบ แบบแบบ
หนูเองครับมีหนูเองครับมี
ถ้าพูดถึงเสียงหนุ่มๆแล้วก็เดี๋ยวผมเอง
เทนเจมา เอาเอางี้เอางี้เดี๋ยว แบบเผื่อเผื่อเขาแบบไม่รู้จักพวกเราไงอันนี้เป็นเซตใหม่ด้วยไงเผื่อพี่เขาแบบไม่รู้จักก็เดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนแล้วก็ขอบคุณครับนะแบบน้ำเสียงน้ำเสียงแบบชายชาตรีนะหล่อๆหน่อยโอเคไหม อ่านั่นแหละ
บายไปก่อนเลยคนแรกเสียงหล่อ
เอาเรียงเอาต่อแถวเล่แต่ต่อแถวนี้ต่อแถวเล่
ปกติ
ไปไป
สวัสดีครับตังกวยนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ในแถววะ
แแถวแถวแถวพี่บ้านก็ได้แถว
ทางโลกมา
หล่อสุดเราอะ
ไม่ให้กูทำเสียงอะไร อึ้งอ่างครับพี่
อ่าต้องพูดอะไรบ้างนะพี่
สวัสดีครับ ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อไบร์ทอายุ ยี่สิบสอง ครับ ขอบคุณครับสำหรับทุกยอด donate ของแม่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จุ๊บมั่ว
โอ้ย
เยอะอยู่จุ๊บด้วย
มีเฮ้ยมี
โอ้ย
แปลก
เรียกเรียกว่า
มี
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่นิวนะครับ อะไรอย่างเงี้ยเออ
ชื่อสวัสดีครับ ชื่อลมเหนือครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ครับ ก็ขอบคุณครับพี่นิวสำหรับกิจยอด
ค่ะ ยินยินดีค่ะ ยินดีค่ะ
อุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับ ชื่อซันจิครับ อายุ สิบสอง ครับ
เฮ้ย
เอ้ยมาไงเนี่ย
ขอบคุณมากครับพี่นิว ขอบคุณ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ยินดีค่ะ
อายุสิบสองครับ
ครับ สิบสองนี่ยุคไหนเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมผมหมุนให้ไอ้นี่แล้วพี่ ผมให้พี่นิวแล้ว
ชิริว ค่ะ สวัสดีค่ะชิริว
สวัสดีครับชิริวอายุ สิบสาม ครับ
อืมอันนั้นสิบสองอันนี้สิบสาม
ขอบคุณสำหรับครับ
พี่ไว้ก่อนแล้วไว้ก่อนไว้ก่อน
นี่นี่มันแก๊งแรงงานเด็กชัด
เราควรมีชื่อ โอ ซี ด้วยป่ะอาจารย์
ไม่ควรไม่ควรไม่ควร
แล้วทำไม
แล้วว่าไง
มันได้
ๆสวัสดีค่ะ
อะไรนะ
ควรมีแนะนำชื่อ โอ ซี ด้วยป่ะอาจารย์ว่าไง
เออก็ดีก็ดีนะ
เพื่อแบบแอดมินไปตัดใช้จะได้
สวัสดีครับ ชื่อ
สวัสดีค่ะ
ชื่อโรดี้ครับ อายุสามสิบห้าครับ
โอ้โห
ไม่แต่แต่มันมันผ่านไปหลายคน ไม่แต่มันผ่านไปหลายคนแล้วมันน่าจะตัดไม่ได้แล้วแหละไม่เป็นไรหรอก
สองหนึ่งหกสาม
มึงอายุเท่าไหร่นะ
สามสิบห้า
ไม่มึงเอาอายุจริงๆเอาอายุจริงเลย
โกหกมีปัญหานะโกหกมีปัญหานะ
กูรู้นะไอ้แทน
ไอแทนอายุจริง ไอแทนอายุจริง
สวัสดีครับ ชื่อแทนครับพี่ อายุสิบห้าครับ
สิบห้า
แล้วทำแล้วทำโอ้แล้วแล้วแล้วทำแล้วทำวิ่งโคตรได้อะทำวิ่งกูบอกว่าอะไรนะอายุจริงไปเลยแล้วถึงไอ้แทนพอดีอะ
สวัสดีครับ ชื่อลูก้าครับ อายุ ยี่สิบห้า ครับ โอซีชื่ออาร์มครับ ขอบคุณครับจ้าโดน
อาร์มเหรอทำไมชื่อนี้มันโหลเนี่ย
ครับอ่ะอ่ะ
กูต่อแถวเลยอย่างนี้
สวัสดีครับผมชื่อคิมครับ อายุยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ค่ะ
ไอเนทแม่กู
กูตอบไปก็ได้
ด้วยครับ
ไอเน็ตแม่ทำไมแม่กู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจเดนครับ อายุ
เจ
สิบห้าครับ
อ๋อ
ขอบคุณสำหรับ
สิบ สิบห้าจริงเหรอ
ไม่จริงครับ
เอออะไรเงี้ย
ถึงผ้าปลอมไอ้ตัวเนี้ย
สวัสดีครับพี่ชื่อทีครับอายุยี่สิบครับ ขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่แบบ support พวกผมครับขอบคุณครับพี่
เรายินดีค่ะยินดี
ถือว่าหายกันพี่
แก๊งกูมีผู้หญิงด้วยเหรอวะ
ค่ะค่ะ
เอาวิปเปอร์เหรอ
อายุไม่บอก
แล้ว
สวัสดีครับมินิวอายุสิบเก้าครับ ชื่อมะยม
มีผู้หญิงด้วยเหรอพี่
อดีตนักกีฬา
แก๊งเรามีผู้หญิงด้วย
ครับ
เอาให้ได้
ยินดีรู้จักครับ
เอาเอามาเลยมาเลย
สวัสดีครับ ชื่อออยครับ อายุยี่สิบเอ็ดครับ
อืมคือจริง ๆ นะเสียงแยกไม่ออกเลยอ่ะ
รอบอีกรอบ
คือ
พี่นิวมาช่องเวกัสบ่อยๆนะคะ
เดียวเหมือนกันเลย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีที่รู้จักทุกคน
ช่องชิริวด้วยครับ
นะคะ
ครับต้องต้องส่องต้องส่องบ่อยๆครับ
คือบอก ตรงๆนะ
จะได้จำเสียงได้
คือแบบ ดูดูกันไม่ไม่ไม่ทั่วไม่ทันไม่หมดเลยอ่ะคือดูคน
หนูเมลี่ครับ หนูเมลี่ครับ
เฮ้ยไปเถอะไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไปไปไป
แล้ว
คืออะไรอ่ะ
ว่าเอาเอา
ไม่ต้อง
เอาเอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเมื่อเมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยที่เรียงกันมาเนี่ย คิดว่าคนไหนเสียงดีที่สุดครับ
โหคือ
มาจำชื่อได้ปะ
มัน
ยังไม่ออก
ใช่ใช่ผมจำไม่ได้เพราะว่า
ชิดตัวพี่ชิดตัวพี่ชิดตัวพี่
พี่พี่จำหัวก่อนนะถ้าจำชื่อไม่ได้
ดึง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 เอาแบบมันก็มีคนคาดหวังแล้วมีคนมีคนคาดหวังให้เรียกแล้ว
แมรี่ไปตรงต้นไม้นู่นไปแมรี่ไปตรงต้นไม้
แมรี่ไปเอ้ยไปตรงประตูนู่นเลยดีกว่าแมรี่ไปตรงประตูนู่นเลยดีกว่า
ไปไปไปยืนเล่นต้นไม้นู่นป่ะแมรี่
คืออะไร
คือเอาจริงๆนะ ไอ้ที่ฟังฟังมาเมื่อกี้เนี้ย มันมันจำไม่ได้เลยอะใครเป็นใครอ่ะ
โอ้โหเอางี้มีจำใครได้บ้างครับตอนนี้
แต่มีจำหนูได้ใช่ไหมคะ
คือคือจำได้จำได้แต่ว่า คือให้แยกเสียงอะเอานะตั้งแต่รุ่น อ่า ตั้งแต่รุ่นรุ่นจูอะจูเนียร์มา ใช่ไหมที่แยกเสียงใครไม่ออกเลยอะ
ครับผม
จนมารุ่น <laughs> ทาเต้นไม่น่าหันมุมเลยเนี่ย
เฮ้ยเมื่อเมื่อกี้ใครเรียกมีนะ
ฮะ
เอกาเรียกทำไมเหรอ
ไอ้อย่างงี้ต้องมีตี
มีเก็บตังค์นะ
อย่างงี้ต้องมีตีกันละ
ก็อ่าขอบคุณน้องๆทุกคนที่สละเวลาฟาร์มมานะ จริง ๆ แล้วไอ้ยอดที่ donate ให้อ่ะ ก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนมีอะไรทำมีอะไรเล่น มันจะได้ดูไม่เหนื่อยมากอ่ะ มันก็เหมือนเป็นแบบทุ่นแรงไปอีกนิดนึงอ่ะ ใช่ก็ขอให้ทุกคนสนุกมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้มาก หรืออาจจะไม่ได้ทั่วถึงทุกคนอ่ะ แต่บางอย่างที่มันแบบว่าเข้าแก๊งก็นั่นแหละ เดี๋ยวแก๊งก็มีอะไรอะไรกลับไปให้ ถ้าอยู่นานๆ ก็จะได้เจอพี่ๆหลายๆคนรุ่นเก่าๆ แต่ถ้าเกิดไปไปมาๆแป๊บนึงเนี่ยก็วน
อ๋อผมเช้าติ้งเหรอไปถึงนู่นปะ
มายืนเล่นๆตรงเนี้ยเดี๋ยวก็เจอรุ่นเก่าๆที่เขาแบบแวะๆมาหาก็นั่นแหละขอให้น้องๆสนุกกันเอ้ยไอ้บลูทูธหลุดอะเสียงออก ได้ยินเสียงแตกๆไม่ชัดใช่ไหม
ชัดอยู่ครับชัดชัด
ชัดอยู่ชัดอยู่
นะครับก็ก็ขอบคุณด้วยครับ แทนน้องน้องๆด้วย แทนตัวผมเองด้วยก็นั่นแหละครับขอบขอบคุณครับ
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ คนอื่นๆที่ไม่ได้มีโอกาสแบบมาเจอน้องๆในนี้แบบนี้ก็ขอบคุณที่สนับสนุนน้องๆด้วยจริงๆแล้วน้องๆก็น่ารักค่ะน่ารักทุกคนแหละ อาจจะมีบางอย่างดื้อๆไปบ้างก็นะค่อยๆคุยกัน
นะครับ นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยใช่
อ่าใช่ขอบคุณพี่พี่แชทด้วยนะคะ คนอื่นๆที่เอ่อโดเนทแล้วแบบอาจจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณแทนน้องๆด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเราขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับทุกคนเต็มที่ครับ
ไม่คำเดียวมี
เขายอมกูก็ยอม
ว่า
ไปไปมีลูกตอนไหนครับมี
มีอ่ะอ๋อ
นั่นแหละใครอะไรใครจะไปฟาร์มนะฟาร์มเลย
ไว้ก่อนเลยครับไว้เก็ตไว้ก่อน
ฟาร์มเลยพี่ดูจะรีนะ
ไปเป็นมีตอนไหน
นิวเฉย
ไปเป็นมีตอนไหน
ๆก็เรียกนิวไม่ได้หรอก
เออ
เอาเมาแล้ว
เออใช่แป๊บนึง
น้องๆที่เสียเวลาด้วยนะ
เสียเวลาเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่คิดว่าไม่คิดว่าว่าน้องเปรี้ยวเขาจะเล่นใหญ่เล่นโต ตอนแรกกะแค่จะมาเอาแบบ
ตรงนี้ครับว่าไงว่า
แฟชั่นเล่นๆเฉย
แม่ก็ก็ต้องนิดนึงสักหน่อยอุตส่าห์มาทั้งที
ๆอ๋อ
หนูจะเป็นผู้ให้ตามครับเริ่มจากให้คนละบาท กับเพื่อนเพื่อน
พี่เมลี่
ไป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 ตรงประตูไปแมรี่ไปนู่น
ทำไมใครๆก็ต้องไล่
เมลี่ไปอยู่สนามบอลเมลี่ไปอยู่สนามบอลดีกว่าเปลี่ยนใจละ
ใครๆก็ต้องใครๆก็ไล่น้อง
ไม่ของเก่าอ่ะของเก่าแล้วไปนู่นนู่น
เสียใจอ่ะ
ไปไปให้น้องใหม่ๆเขามาพูดไป
เออ
เออให้น้องใหม่ๆเขามาพูด
โอ้ยปวดหัว
โอ้ย
นี่เมลี่ยังเสียงดีเหมือนเดิมอ่ะ
เสียใจ
อ๋อไม่ต้องเสียใจพี่ๆเขาเอ็นดูเขาเลยแกล้งหนูไม่มีอะไรหรอก
พี่เก้าสิบกว่าแล้ว
ไอ้ไอ้ตกตกลงไอ้ที่เหลือตกลงไอ้ที่เหลือเศษ
สามเก้าสอง
มันจะรีอ่ะ
มันจะล็อกมันจะรอแบ็คอ่ะ
ไม่ไม่
ไอ้ที่เหลือเศษนี่ยังไงเดียวนะ
ดูก็ดูน้องๆก็ดู
มารับทุกวันเลยอ่ะ
ไอ้พี่อโรนอยู่ไหนพี่อโรนอยู่ไหนวะ
มีหรือเปล่าครับ
ปกติครับในฟาร์มเหมือนกัน
อ้าว
นี่ไม่ได้ครับเต็มเต็ม
แต่มีเข้างานนี้ก็ไม่ค่อยเจอใครนะ
ว่า
คนน้อง
ไม่พี่ผมตีสี่ติดสอง
ช่วงนี้ช่วงนี้หนักครับมี
ตีสี่ติดสองเอ้าก็คุ้มนี่
ผมใส่ผมใส่ดอกละสองแบบ
แทนแทนคุณสวัสดิ์เองบ้างหรือว่าขาย
พี่เลี้ยวพี่เลี้ยว
ไม่พี่เขาบอกว่าไม่มีอะไรเลย
พี่ชายใหญ่
กูตีสี่ติดห้านะ
เขาเรียกเจอกันอ่ะ
ว่าไง
ไม่กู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 ซื้อของแทนไปใช่ไหมล้านหนึ่งอ่ะล้านล้านห้ากูได้มา
ของมันเหลืออยู่อะแต่
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงนะ
ขาดความคอยว่ะ
ตังกวยครับไม่ต้องห่วงไปครับ ไม่ได้หมายความว่าเป็นเป็นแบบว่าลูกสาวนิวหมายถึงว่าจะไป
แต่แทนไม่ขายคนอื่น
ให้เป็นอยู่แล้วครับ
ขาดความคนเท่าไหร่
หมายถึงจะเป็นลูกสะใภ้ครับ
กล้วยไปจีบเขา
เป็นหมื่นอ่ะ
ฮะพี่ชายใหญ่หรือเปล่า
นี่สองหมื่นนะ
กูพูดอะไรกูลืมเลย
ไม่รู้ครับแต่ที่รู้ตังกวยมากดหัวใจสตอรี่เฟซหนูนะ
เฮ้ยไอ้ตังทำอะไรน่ะ
โอ้โหเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ในเมืองอุ้ยเอา
อุ้ย
ไม่ใช่แค่ตังกวยนะคะ
อุ๊ยเรื่อง จริงนะเนี่ย
พี่นิวมีรู้ไหมใครกดอีกลุงโฟครับ ลุงโฟ
อันนี้อันนี้มัน
เซต้า
เพิ่งไปปล้นมาได้
เซต้า
ทั้งกล้วยกด story
ธรรมดาครับธรรมดาแต่ละคนที่พูดชื่อมาธรรมดาครับ
พวกนี้คือปกติน่าจะกดทุกคน
ซึ่งจานเรียกก็กดนะครับอะไรอ่ะ
แล้ว
ไม่มีเนาะเออไอ้เหี้ยนี่หาเรื่องให้กูเฉย
แล้วอ่ะ
โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับ
โอเค
เสียงมีดชึบพอดีเลยเมื่อกี้เออมันร้ายนะครับเนี่ยอันนี้
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ